สวัสดีค่ะ ลูกค้าค่ะ ลูกค้าถามกันมาเยอะมากนะคะว่า พี่ครับ พี่คะ พี่สาวขวัญผมอายุงาน 7 เดือน แต่ว่าทำต่อเนื่องมาจากที่เดิมนะคะ แต่ผมไม่มีประวัติผ่อนอะไรเลยนะคะ สามารถออกรถได้ไหมอ่ะคำตอบพี่สาวขวัญจะมาตอบนะคะ คือลูกค้าที่ทำงานปัจจุบันผ่านโปรหรือว่าทำงานมาหลายเดือนแล้ว แล้วก็ย้อนกลับไปที่ทำงานเดิมนะคะ คือทำงานต่อเนื่องครบ 1 ปี ไม่เคยมีประวัติผ่อนอะไรเลย ก็สามารถซื้อรถดาวตามโปรเริ่มต้นดาวที่ 5%กับสาวขวัญได้แล้วนะคะ ส่งนานสูงสุดก็ 84 เดือนได้เลยค่ะ กติกาง่ายๆของเรานะคะใช้ได้ที่อีซูซุซอแสงมงคลอยุธยา สาขาโรจนะ กับสาวขวัญนะคะ 062-456-4669 ค่ะ หรือว่าจะคลิกลิงก์นะคะ แอปเขียวแอปฟ้าหรือแอปอะไร